นี่คือหั่นขาเดอหั่นไข่เครื่องข้านมเครื่องกินไม่ยังต่างๆนาๆนาเนาะทุกคนน,น,นี่อันนี้คือพวกเท่าเดอก์กตลังตีเลขอยู่อันทีมาแจ็คไฮดิงหน่อยเพราะว่าเขาจอนเวลาถ่ายคลิปเขาจอนน้ำต่อ สบายดีสบายดีทุกคนยินตอนรับเข่าสูองอาคายามีเนาะทุกคนมื่อนี้ก็คือเฮามาปเปิดคลิปอยู่บ้านอันนี้คือบ้านค่อยเองเด้อทุกคนแล้วก็มื่อนี้คือจะามาเฮ็ดคอนเทนต์ที่ว่า FC หลายๆคนคอมเมนต์แล้วก็เซ็ตเซตหรือว่าทักเซนมาทาั้งร้ายแล้วก็เฟซบ o o k นำเนวาอยาให้อันสาวาาคูเ่เฮ็ดคลิปอัน ไปเบิงหันขาอยู่บ้านเนาะวะข้าเจ้าขายัางแดแล้วก็ข้าเจ้ามาก,กินสินขาแบบใดประเภทใดข้าวนมประเภทใดเอีอยงหันนะทุกคนแล้วก็สิพามื้อนี่คือสิพาทุกคนไปเบิงหันขาของบ้านชาคู่กันว่าเพิ่นไขยมีหยังแดเนาะทุกคนไปเบิงกันแล้วก็สิไปซื้อขนมเอีอยงให้ดิกน่อยก่อนว่าว่าเบิง้งหันขาบ้านชาคู่ล่ะลาพูละ น,นี่คือ,อยังไปก่อนหัน่นคาต่อไก่ใจมีนั่นสิอันนี้คือหมูบ้านของสังคู่เด้อ,อ โอเคทุกคนตอนนี้คือเ้องมาฮอดหั่นขาบ้านเฮาแล้วนี่อันคืออันนี้คือหั่นขาเด้อหั่นไข่เครื่องขนมเครื่องกินไม่ยังต่างๆนานาเนาะทุกคนแล้วก็ช่วงนี้คือช่วงฤดูหนาวเนาะไผยภัยก็นุ่งเสื้อกันหนาวอยู่แบบนี้แล้วก็คนเฒ่าคนแก่เขาเจาะกบ่บไปไซฟฟินไฟแบบนี้นะทุกคนตอนนี้คือแล้วก็ส่วนรลายแมนคนเฒ่าเขาเจาะไข่เครื่องอยู่บ้านเนาะแล้วก็ลูกๆละลานแบบว่าผู้ที่เป็นพ่อแม่เขาเจาะออกไปอันตัดอ้อยตัดสวนนะทุกคน แล้วก็ตอนนี้คือเขา,ไป,เขาไปหันขาก่อนแล้วก็มีลาล้านมีน,น้องอันเล็กหน่อยนำทุกคนคือเวลาถ่ายคลิปทุกเชื้อเขาเจาก็นํำแบบนี้ก็เลยว่ามือสิพาอันลานล้าน,นอันซื้อขนมนให้เขาเจากินก่อนคนละคนละพันกิวเอออ้วนี่ทุกคนหันขาของบ้านเฮา จะมีขน, ic, Ranger, mercial, นมอะไรทำอไมเยอะแยะอันนี้คือขนมที่คอยมักกินที่ซูสเพราะว่าทุกนย่างมันยัะเหรอื้อขนมไปกินอยู่เฮือนเนาะทุกอย่างมันยังเหรอจี๊ดเดี๋ ขนมแจ็คไฮดิงหน่อยนิดนึงนั่กองตามสีแล้วก็ตู้ตู้ตตูเพราะว่าอันที่มาแจ็คไฮดิกหน่อยเพราะว่าเขาเจานเวลาถ่ายคลิปเขาเจ้าน้ำตลอดนะทุกคนน้ำแปลว่ามันเป็นการแป๊กเนาะที่คอยมาถ่ายคลิปแบบนี้อยู่บ้านนะเขาก็กเลยว่านาำมันน้ำแบบนี้ก็เลยว่าไฮละมันเขาเจาะอแบบเวลามาถ่ายคลิปเวลาแบบบ่อยคอยเงานะก็เลยว่า ที่ไหลำวันไม่น้ออันจะมีสินข่าไทายแลว้วก็สินข้าจีนทนุกคนอันนี้คืออาจะเป็นขนมไทยออขนมเยี่ยมเยี่ยมอันนี้คืออร่อยแล้วก็เป็นขนมที่ค่อยมัดก,กินที่สุดอันนี้นี่ซื้อไปก่อนแล้วก็ขนมที่ นี่กินเวลาสุกเซิร์นเวลาพักมีนยังโบมีหรือว่าสิ้นมันยังโบมีสุกเซิร์นเขาก็จะกินบบมีน,นี่เด้อทุกคน,นมีใบใบสุดใบใบก่อนแล้วก็พวกนี้นี่คือจินนี่นะทุกคนนี่เบ้างอันนี้อันนี้ก็เป็นสินค้าไทายที่คนเรามักกินที่สุดเนาะแล้วก็นี่อันนี้เลยนี่คือ,อยาสักผม แล้วขนมพวกนี้ทุกคนเป็นกน็มีของพวกนี้ทุกคนน่าแล้วก็เห็นกิ่นเห็นอยู่อะสิประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็มีปากระป๋องแบบนี้นี่อันนี้คือน่าจะแมนอันนี้ก็เป็นสินค้าไทยนะทุกคนส่วนไรขาเจ้าก็มากกินสินค้าไทยอยู่แล้วอยู่นี่นะแล้วก็สินค้าจินกับสินค้าไทยอยู่บ้านชาวครูมาจะ แกินเท่าๆกันนะฮัซิ่ฮัซิ่แบบนี้นะทุกคนแล้วก็มีขนมเมียงน้ำตาลแล้วก็พวกเส้นพวกนี้พวกอันเครื่องดื่มแบบนี้นะทุกคนเป็นน้ำอัดโลเมียงเป็นตาแล้วก็อันนี้คือตู้เย็นยงเด็เนี่ี้พวกเครื่องดื่มเอียงโบห็นเลย นี่ทุกคนตอนนี้คือซิซือ M 1้อ M 1 5 0ยห50เนาะเอาไปฟักให้เ่าเท่ากำลังตีเล็กอยู่นะทุกคนแล้วก็เอาไปฟักให้ไม่เท่าเด็ซิซือไปก่อน M ร้อยอันกลองหนึ่งนี่ราคาประมาณสามสี่พันกิฟตทุกคน 4พันกีบก่องเงินไทยก็จะตกอ,อยู่ประมาณสาวบาทเนาะ uh huh. คือซื so ้อเลียลล้วให้ไม่ท่าลาเงินก่อนมาถึงเท่ไงน้องวันสวยนงไรคตจอันนี้อะไรอีบ้าอืบาอีจ้าสหกสิบสีชิ้อีาแล้วนะี่บ้าบาเราเยอะกวาห้าบ้านอ้าบานเ้ยนี่ชิ้นอานั่นนี่ชิดอา

ตีเล็กอยู่แล้วก็ปลองหนึ่งจะถืออยู่ประมาณสี่พันกีบทุกคนสี่พันกีบก็เงินไทยก็เป็นเซาบาทเนาะอาจจะไม่เซาบาทเนาะแล้วก็สีอาสีปลองนี่ประมาณเซาสีหกเซาสีแล้วก็อ,อ,วกวววกอันนี้สองหอทุกคนสองหอจะต้องอยู่ประมาณห้าพันห้าพันกีบเด้อทุกคนก็ประมาณาาเซาบั่นแหละแล้วก็เอาขนมแดะอันละพันกีบอันละพันกีบแล้วก็รวมๆก็คือ สี 40, ่สิบพันเนาะทุกคนแล้วก็เขาสิเอาเงินหาสิบพันอีกจ่ายแล้วก็ม่เท่าจะถือทนมาสี่พันนี่ประมาณนี้เนาะทุกคนนี่รวมรวมก็คือรวมรวมทำว่านี่จะถึออยู่ประมาณอ่าลอยลอยลอยสาบาทเนาะทุกคนน่าจะประมาณนั้นว่าส,สี่สิบอืมแล้วเขาเชื่อชู นี่ก็คือซิมาเจ็กขนมห่ยดิ๊หน่อยเพราะว่าเขาจาะน้ำเฮาต่อดเวลาถ่าคิปเนาะอะไรที่เจ๊หก่อนกละทงยไหมเหรอจุดไหนเน่ยจุดไหนเนี่ยเอนาที่เจ๋อตาบดาดีเด็กน่อยทีอายนัหนเนี่ยคือฉัน ซาบะดีซาบะดีงอนว่ารู้โอ้ยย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 นยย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 ย้ยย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 ยอยยอยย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 อยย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 ยอยยยย ตอนนี้คือเขาซิกับไปแล้วก็ไปเอาเอ็มลอยอันนี้ให้อัน,น่เขาก่อนอันนี้ให้เพราะแมนน่เพราะแม่ว่าเขามีเงื่อนหลายแล้วก็เอามาให้เลยทุกคนเป็นการแปบ,บว่าอันเวลาไทายคลิปยังเขากบออมานําแบบนี้นะแต่เลยว่าสงสารนิดหน่อยนะเพราะว่าเพราะแมนอันค่อยพานําหรอกแต่ว่าเขาอยากเห็นอยากคู่กับอันนี้เขาก็เลยนําแบบนี้นะก็เลยแจ๊ให้พระเจ้าเพื่อเป็นการแบบให้เขาดีใจนะทุกคนตอนนี้คือสิกับไปหาเพาื่เข่าก่อนไป โอ้มันได้อันนี้คือเฮือนพ่อเฒ่าเด้อทุกคนเฮากําลังสิเอาไปให้เนาะอันอยู่บ้านค่อยนี่หันค่าแบบนี้มันจะมี3จักบอนเนาะบเนาะ จะมีสีบอลทุกคนแบบนี้นะมันจะมีทางใต้แล้วก็ทางกลางอันนี้เป็นทางกลางเด้อแล้วก็ทางขึ้นอีกนะทกคนทางขึ่นอีกยังมี2งสองสามสามห้านราเป็นแบบนี้แหละขายคือกันทุกคนเป็นบ้านใหญ่นึ่งนึงก็เลยว่าขายไร พงตีเล็กของพรอเท่าแล้วมา่อันนี้คือพอเท่าเด้กอกลังตีเลอยูเอ่เอาเมลอยหาพอเท่าเพื่อแบบมันผ่อนคลายกันเหนื่อยตีเลขเแล้วก็หาเอาเ เาแดงนหนึง่งเอาไปให้เออเ่าเอาสอง, <laughs> อ,งอันนอ้าวเขาลงมหมดแล้วมนะั้ง ันนี้คือทางนายเงินทองนแเมันองเลยเออาก็เลอัน้นี่คือ่เท่าเป็นแา่ของพอคอยเลยนี่รถคนคุมาหรอัมาพวกเขัเรี่ยม,มาใครกัน,นโอ้ยมาคบกัมนอเป้่านองแล้วก็อึ๋งล่ยใแว ไปไปเพื่อนก๊าซเงอนมาหนึ่งเลยใช่ไห,หม,หมโอเคทุกคนตอนนี้คือเอาขอนมไหดิ้งน้อยแล้วก็เอาเอ็มลอยนี่ยังไห้เพราะเ่าไม่เ่าแล้วแล้วก็ยังเหลือปพราะมาหนี้ทุกคนนี่เกี่งเลยเหลือสองอันไห้ตัวเองกินแล้ว,วก็ตะกร้องก็เอาคือกันเอาสององันกินทุกคนสองอันนี่เหลือไว้เแตนสองอ โอเคคลิปนี้คือเป็นการอันเฮ็ดตามคำขอของเอฟซีหลายๆคนเนาพามาเบิงหั่นค่าอยู่ในบ้านภายในบ้านอันของสาวคู่นอว่าใครมีอย่างเดเพื่อนใครแนวดแล้วก็มีสินค้ายังเดประมาณนี้นะ hmm. เออแล้วก็เทโวการส,สื่อของสื่ออันเอ็มลอยดยังห้พ่อเท่าแล้วก็สื่อขนมให้เด็กๆหน่อยๆห,ห้ยดิหน่อยกินนะทุกคน คือบแมนมัค่อยมีายแล้วก็ซื้อให้โ่แมนแบบนั้นเลยทุกคนแต่ว่าเขายักซ ouais, pues, ื้อให้ดิกหน่อยกินเพราะว่าดิกหน่อยก็มักแบบนี้อยู่แล้วนะแล้วก็คือปกติแล้วค่อยก็มักซื้อให้เพ่อะเทากินอยู่แล้วนะเอ็มลอยหรือว่าอันสปปยอย่างเครื่องดื่มเป็นหํำอัดลมอยังี่เพราะว่าเทาคิดเบียกเนาะก็เลยเมย์นะปกติค่อยก็ซื้อให้อยู่แล้วเราบรถไทยลงแบบนี้แต่ว่ามื้อนี้คือเอซีเขามาเฮาก็เลยจัดไปให้นะทุกคน เออคลิปนี้ก็ไว้เพียงทำนี้จบเพียงทำนี่เนาะต่อไปก็ถาวา่าผู้ใดที่ยังบม่ได้ติดตามก็ติดตามหาให้ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อต่อไปเนาะโอเคบ๊ายบาย